วันนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมอินเตอร์ทาวน์นะครับ ก็เป็นที่พักที่สุไหง-โกลกนะครับ เราจะเดินเข้าไปดูทางเข้า โรงแรมนะครับ ถือว่าพักแล้วคุ้มเลยทีเดียวนะครับที่นี่ก็ ช่วงเช้าก็จะมี อาหารเช้าบริการให้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแขกมาเลนะครับ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ที่รับข้าว เอาข้าวน้อยนะครับ เดี๋ยวมาเอา นะครับ ก็นี้จะเป็น ด้านหลังสามารถจอดรถได้นะครับ จริงๆจะมีด้านหลังด้านในอีกที่จอดรถได้ ครับผม ก็ถือว่าคุ้มครับในราคา 500 บาท มีอาหารเช้าให้ด้วย เป็นโรงแรมที่ รีโนเวทมาใหม่นะครับ วันนี้อาหารเช้าก็จะเป็นข้าวต้ม ตอนนี้เราก็มาหาที่นั่งกันนะครับ จะขึ้นไปห้องพักนะครับ ลิฟต์ก็รีโนเวทใหม่ ผมก็จะพักอยู่ที่ชั้น 8 นะครับ เพราะว่าชั้น 8 เขางดสูบบุหรี่ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังพาขึ้นไปที่ชั้น 8 ก็เป็นที่พัก ก็ สบายครับ ในราคาที่ไม่แพงมีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียว นี่ก็เป็น บรรยากาศทางเดินทางเข้านะครับของห้อง เป็นบรรยากาศภายในห้องนะครับ ห้องน้ำก็ดูใช้ได้โอเค อันนี้ห้องผมพักมาแล้วคืนหนึ่งนะครับ ก็จะรกๆหน่อย ก็โดยรวมโอเคครับผม ก็ด้านในก็จะมีทีวีตู้เย็น โทรทัศน์ นะครับ เครื่องแป้ง แล้วก็นี่จะเป็นวิวด้านนอก วิวที่มองจากด้านนอกของอาคารนะครับ ก็ถือว่าสวย ใช้ได้นะครับ ก็เห็นภูเขาอยู่ไกลๆ นู่นเลย ก็วันนี้จบ